เอาอีน้องน้อยกินไข่เอากิน กินหัวอาหารบ่เนี่ย ดูดิ
แตกสวดสวดเลยวะ
แม่ออกมาอีกรุ่นหนึ่ง
เอามันออกมาแล้ว
มีแต่คนอยากได้เนาะ มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งอันไก่งวง
ไก่ตอกก็มีแล้วพันนะ
พี่กอดอีไปหาอยู่
ทั้งพี่โลกมันเหรอไก่ตอกอ่ะ
เรียกมาเลี้ยงกับหานวะสั่น เว่นนะ เสียงไก่งวงค่ะ เฮาก็เป็นพร้อม
ไข่มันไข่มันแตกหลายไหม ไข่มันอยู่เพีย กินแม่ไข่ก็บอก ที่มันบ่ออกอันนั้นก็มีแล้วนะอันนี้น่ะแต่ตัวนี้น่ะ ที่มันบ่ออกงวง
กำลังใหญ่จ้ะพี่น้อง
สองตัวหรือสามตัวมันบ่ออก
แตกสวดๆเลยตัวซ้ำกันดิใช่ไหม แม่มีตัวแม่จากตัวเนี่ย
สามตัวสองตัวนี่แหละ
ตัวแม่หลายๆเนาะโอ้ย เลี้ยงน้ำขายกับบ่ทันเด้อ ว้าวทุกคนค่ะมาดูอันนี้เป็นแม่พันธุ์นะคะ นี่ตอนนี้ได้ไข่แล้ว นี่ค่ะสิบฟอง ไข่ไก่งวงนะคะเป็นสี แบบนี้ ลายๆ นี่แม่แม่พันธุ์ ตัวใหญ่ๆนี่คือพ่อพันธุ์มันนะคะ ตัวใหญ่ๆนี่เลยค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ